ดนตรี Rock เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้วัยรุ่นมาทุกยุคทุกสมัย และร็อกเกอร์เหล่านี้ก็เปรียบเสมือนเทพเจ้า ที่นำทางให้สี่เมล็ดพันธุ์แห่งความห่วยแตก และหนึ่งหมูภูมิกับใหม่แต่หัวใจ Rock มาก มารวมพลังกันเพื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ GTH SuckSeed ห่วยขั้นเทพ เรื่องนี้ได้นักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ที่จะมาสวมบทเหล่าตัวห่วย เริ่มจากเอิร์ธ ธวัช พรรัตนประเสริฐ รับบทเป็น X มือกลองหน้าโง่บ้าพลัง ซึ่งในเรื่องต้องมีฉากโชว์ power แต่เพราะความเซ่อทำให้เขาต้องเจ็บตัวแถมร้องครวญครางอยู่ตลอด แต่ถึงจะเจ็บแค่ไหน เขาก็ยังลุกขึ้นมา Rock ได้เสมอ พีช พัชระจิราธิวัฒน์หนุ่มน้อยจากตระกูลดัง หน้าใสไฮโซ แต่มาเล่นหนังเรื่องนี้ก็ต้องมาโชว์ห่วย ไม่ว่าจะเป็นการยอมอุทิศกายใจนอนข้างโถฉี่ และยังไม่ร้องยีที่ต้องนั่งรถไฟชั้นสาม แถมยังต้องทนกับอากาศร้อนจนทำให้เขาถึงกับ
ผมมีอะไรให้ดูครับ
แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อทุ่มเทให้กับบทคุ้ง นักร้องนำและหัวหน้าแก๊งตัวห่วยด้วยใจเกินร้อย แนท ณัชชานวลแจ่ม สาวน้อยน่ารักที่มารับบทเอิญนางเอกที่มีฝีมือกีตาร์ระดับเทพ เห็นหน้าตาหวานใสแบบนี้ ใครจะคิดว่าเธอมีหัวใจเป็น Rock ภาพที่เราพบเห็นในกองถ่ายเป็นประจำคือ ภาพเธอหยิบกีตาร์มา lead เมื่อต้องรอเข้าฉาก หรือภาพที่เธอรวบรวมกำลังเพื่อวอร์มพลังเสียง และเวลาที่เธอหันมาเห็นกล้อง เธอก็จะส่งรอยยิ้มพร้อมกับรอย Rock มาให้ทุกคนเสมอ เก้าจิรายุละอองมณี นักแสดงวัยรุ่นเจ้าบทบาทที่ฮอตที่สุดของยุคนี้ โดยแต่ละเรื่องที่ผ่านมา เก้าต้องรับบทดราม่าหนักอึ้งจนทำให้คนดูนั่งตัวเกร็งมาถูกเขาเค้นน้ำตาออกมา แต่ในหนังเรื่องนี้เขาได้รับบทเป็นเป็ด มือเบสขี้อาย พระเอกของเรื่อง ซึ่งคนดูจะได้อึ้งกับการแสดงที่บ้าอย่างคาดไม่ถึงของเขาแน่ๆ เก้าขอรับประกัน
ข้ามเส้นดราม่าไปแล้ว
และนอกจากนักแสดงที่สดใหม่แล้ว เรายังมีหมูชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับรุ่นใหม่ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวในสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอด นั่นคือดนตรี Rock แต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้ หมูก็เคยห่วยมาก่อน ตอนเรียนม.ปลาย หมูหวังจะเป็นกีตาร์ฮีโร่ แต่ดันมาเรียนรุ่นเดียวกับเป้เสลอที่ทั้งหล่อและเก่งกว่า โธ่มันไม่หมูเลยใช่ไหมหมู ตอนเรียนมหาวิทยาลัย หมูก็ส่งหนังสั้นหวังจะโกยรางวัลทุกสถาบัน แต่อนิจจัง หมูกลับได้แค่รางวัลจากเทศกาลหนังยอดแย่ เฮ้อ มันไม่หมูเลยใช่ไหมหมู หมูเปลี่ยนความห่วยให้เป็นพลัง แล้วมาทำหนังสั้นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดนตรี Rock และได้รับคำชมอย่างกึกก้อง จนมีรุ่นน้องที่โดนใจสร้างเป็นภาคต่อออกมาถึงสองภาค ซึ่งเรื่องนี้รู้ไปถึงหูโปรดิวเซอร์ขวัญใจเด็กแนวอย่างพี่เก้งจิระมาริกุล จนต้องออกปากชวนหมูมาทำมันให้เป็นหนังใหญ่ให้ได้ แต่มันไม่หมูเลยใช่ไหมหมู เพราะตอนนั้นหมูเป็นสจวตไปแล้ว แต่วันหนึ่ง บทเพลง Rock ที่ชื่อว่าความเชื่อของพี่ตูนบอดี้สแลมได้เข้ามาสั่นคลอนชีวิตอันมั่นคงของสจวตคนนี้ให้หลุดจากกรอบ แล้ววิ่งออกไปคว้าฝันด้วยพลังอันมหาศาลที่เกิดจากความเชื่อ
และฉันเองที่หลงทาง ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ แต่ผมไม่อยากบินแล้วโว้ย
และผู้กำกับคนนี้จะแปลเปลี่ยนความห่วยให้เป็นแรงบันดาลใจสุด Rock เพื่อให้ทุกคนได้มันอย่างเต็มที่ไปกับหนังเรื่องแรกของเขา
ชีวิตมันต้องลอง SuckSeed หนึ่ง
ถึงพวกเขาจะห่วยเพียงใด แต่ด้วยหัวใจที่เป็น Rock พวกเขาจะทำให้คุณได้ร้องกรี๊ดจนสุดเสียง เพราะชีวิตมันต้องลอง SuckSeed หนึ่ง SuckSeed ห่วยขั้นเทพ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ โชห่วยพร้อมหน้าทุกโรงภาพยนตร์